สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับแอดไปเจอข่าวอยู่ดีๆที่แบบเป็นอะไรที่งงมากๆว่าเขาบอกว่าคอนเสิร์ตของเราสาวๆ blackpink ของเราเนี่ยไม่ได้รับความนิยมแล้วก็มีการโดนติฉินนินทาบอกว่าเป็นการแสดงที่ไม่สมกับความนิยมด้วยนะ ซึ่งสื่อที่เขียนเนี่ยไม่ใช่สื่อที่ไหนไกลนะเพื่อนๆเป็นเว็บ Naver เกาหลีนะจ๊ะซึ่งเขาเนี่ยเอามาบอกแล้วก็เป็นการโบยไปให้ฝั่งฝรั่งเศส บอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเป็นการแสดงที่ไม่สมกับความนิยมของวง blackpink ระดับโลกและยังบอกอีกว่าเป็นการแสดงที่แย่ที่สุดด้วย ซึ่งแอดงงมากว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนั้นที่แอดทำคลิปตอนที่สาวๆไปที่ Stade de France นะครับปารีสเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห คนกรี๊ดลั่นฮอลมากๆจ้า เต้นกันจุกอกกรี๊ดขนาดนั้นมีตรงไหนไม่พอใจอะไรไม่พอใจนี่นั่งเทียนเขียนใช่ไหม ซึ่งเท่าที่แอดสรุปย่อมาให้เพื่อนๆเนี่ยจริงๆเขาก็มีเขียนชมก่อนว่าเป็นการแสดงที่น่าประทับใจมากเลยสาวๆจะมีการเต้นไปแล้วก็จะมีการหยุดพูดกับแฟนๆนู่นนี่นั่นเพื่อความกระชุ่มกระชวยให้แบบว่ามีมุมยิ้มมุมหัวเราะแล้วก็มุมตลกกันไปใช่ไหมซึ่งแอดมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ที่ดีมากๆซึ่งการเขียนติครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นการสำรวจจากชาวฝรั่งเศสที่เป็นชาวท้องถิ่นเป็นสื่อท้องถิ่นเองเลยที่มาเขียนเรื่องนี้แล้วเขาเอามาเขียนต่ออีกทีนึงแต่ว่าเท่าที่แอดทำข่าวมาเนี่ยไม่เห็นฝรั่งเศสจะออกมาเขียนข่าวด่าอะไรก่อนหน้านี้เลยนะมีออกมาโพสต์ชมด้วยจ้าอะไรกันเนี่ยนี่มันแบบย้อนแย้งชัดๆเลยนะเพื่อนๆอย่างนี้สื่อที่ฝรั่งเศสควรจะฟ้อง Naver เกาหลีไหมจ๊ะเนี่ยโอ๊ย คืองงมากว่าเอ๊ะฮัลโหลเขาบอกว่าการที่ออกมาติรอบนี้เป็นเหตุการณ์ที่หลังจากที่สาวๆของเราเนี่ยแสดงผ่านไปแล้ว1เดือนถึงออกมาตินะจ๊ะโอ้โหเพิ่งนึกได้หรออะไรประมาณนี้แบบเส้นประสาทเพิ่งทำงานอะไรเงี้ยอันนี้แอดขอ inner นิดนึงเพราะว่าแอดไม่เชื่อเลยแล้วหลายๆคนก็ออกมาเถียงกันด้วยนะครับอ่ะเราเข้าประเด็นตรงนี้ดีกว่าที่เขามาติเป็นจุดๆเนี่ยเขามาติอะไรกันบ้างนะครับเขาบอกว่าถ้าเต้นมากเกินไปขาดการสื่อสารระหว่างสมาชิกภาพวิดีโอยุ่งเหยิงและกล้องไม่มั่นคงและมีการหยุดชะงักมากเกินไปจังหวะจึงพังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกอีกว่าเหนือสิ่งอื่นใดบอกว่าเจนนี่ออกจากเวทีประมาณ3นาทีเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าและสมาชิกที่เหลือเนี่ยต้องปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆโดยเรียกมันว่าสถานการณ์ไร้สาระซึ่งแอดก็ไม่มั่นใจว่าเขาแปลอย่างนี้หรือเปล่านะอาจจะเป็นสถานการณ์ช่วงที่ทำตัวไม่ถูกสาวๆก็ต้อง entertain ที่เหลืออะไรประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่ากว่าน้องเจนนี่จะกลับมาบนเวทีสาวๆก็ต้องทำถ่ายเซลฟี่ที่น้องลิซ่าไปซึ่งแอดมองว่าตรงนี้มันไม่ใช่มันเป็นจุดที่น้องลิซ่าทำเป็นนิสัยปกติอยู่แล้วช่วงหลังๆเนี่ยน้องลิซ่าก็คือไปหยิบมือถือไม่ว่าใครจะอยู่หรือไม่อยู่บนเวทีเนี่ยน้องลิซ่าก็หยิบมือถือมาถ่ายอยู่แล้วเป็นปกติจ้าโดยเฉพาะหลังๆเนี่ยโอ้โหเห็นบ่อยมากๆอ่ะขอเถียงทีละข้อกันเลยนะเขาบอกว่าถ้าเต้นมากเกินไปคือเพลงของ blackpink เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนๆ blackpink แล้วตัดสินใจซื้อตั๋วเข้าไปแล้วก็ต้องรู้แล้วว่ามากกว่า 90% ของเพลงของวง blackpink เนี่ยเป็นเพลงเร็วทั้งหมดเป็นเพลงที่มีท่าเต้นมีเพลงเดียวที่ช้าก็คือเพลง Stay นะมีเพลงไหนช้าอีกไหม Happiest Girl นะแต่สาวๆก็ไม่ได้เอามาขึ้นคอนเสิร์ตอยู่แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยคนที่เข้าคอนเสิร์ตก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าการแสดงมีอะไรบ้างแต่เขาก็ยังมาดูแล้วถ้าเกิดจะด่าว่าเออทำไมเป็นการแสดงที่ไม่ดีแต่นี่คือ encore จ้า encore คือการตัดสินใจมาซื้อบัตรเพื่อจะดูรอบ2หรือเก็บตกคนที่ไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นมีการซื้อซ้ำแน่นอนเพราะถ้าเขาไม่ประทับใจรอบแรกรอบ2มันต้องไม่โซเอาจ้าแต่โซเอาทุกรอบจ้าถ้าเกิดเปิดอีกรอบหนึ่งก็การันตีเอาหัวเป็นประกันว่าโซเอาอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆอ่ะส่วนอีกข้อนึงเขาบอกว่าขาดการสื่อสารระหว่างสมาชิกโอ้โห สาวๆเดินกันไปกอดกันไปแทบจะหมุนตัวกันกลางเวทีนี่แบบว่าเต้นรำจูบกันได้ก็จูบกันไปแล้วจ้าอันนี้แอดล้อเล่นนะหมายถึงว่าอยากจะเถียงข้อนี้มากๆบอกว่าสมาชิกไม่สื่อสารกันฮัลโหลสมาชิกมีแค่4คนไม่สื่อสารตรงไหนก่อนนะจ๊ะถ้าเต้นก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดแล้วการ entertain เนี่ยก็ต้องกระจายตัวกันไปเพราะมีเพียง4คนเท่านั้นอ่ะส่วนอันต่อมาเขาบอกภาพวิดีโอยุ่งเหยิงและกล้องไม่มั่นคงอ่ะอันนี้ต้องไปถามช่างกล้องจากเพราะไม่ได้มองไม่ได้เห็นตรงนั้นนะครับอ่ะส่วนอีกข้อนึงเขาบอกว่ามีการหยุดชะงักมากเกินไปจังหวะจึงพังฮัลโหลอย่างที่แอดบอกไปว่าเพลงส่วนใหญ่ของ blackpink เนี่ยจะเป็นเพลงเร็วเพราะฉะนั้นจะมีการเต้นแทบจะติดต่อกันราวๆชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงจะไม่ให้ผู้หญิง4คนตัวเล็กๆเนี่ยถึงจะออกกำลังกายมาดีแค่ไหนไม่ให้หยุดเลยเหรอจ๊ะขนาดนักกีฬาเนี่ยเขายังไม่เคลื่อนไหวตลอดเวลาเลยนอกจากตอนแข่งเท่านั้นนี่สาวๆจะต้องเต้นจะต้อง entertain จะต้องมีใช้ไหวพริบเดือนไหนจะเสื้อหลุดไหนจะอะไรอีกต้องคอยดูความเรียบร้อยคนปาตุ๊กตาขึ้นมาต้องดูหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หยุดชะงักบ้างยืนพักบ้างก็ให้เขายืนหายใจบ้างนิดนึงนะจ๊ะซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดก็มีแฟนๆคนหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยได้ไปที่ stadium นั้นแล้วเป็นคนไทยเนี่ยจะมาอ่านคอมเมนต์ของเขาให้ฟังซึ่งคอมเมนต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากๆเพราะฉะนั้นแอดจะพยายามอ่านแบบเซ็นเซอร์ไปด้วยแต่บังเอิญเนี่ยต้องเอาคอมเมนต์เขามาเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ได้ไปอยู่ที่นั่นก็เลยอยากจะมาฝากกันว่าเขาคิดเห็นยังไงแล้วเขาเอาภาพถ่ายบรรยากาศที่นั่นมาฝากเราด้วยจ้าเป็นหลักฐานว่าคนเนี่ยเยอะแค่ไหนที่ไปเตรียมตัวรอในคอนเสิร์ตอยากจะเจอสาวๆจนใจจะขาดแล้วนะจ๊ะแต่มาด่ากันแบบนี้มันไม่จริงเลยจ้าเขาบอกว่าฉันเนี่ยไปคอนอังกอร์ที่ฝรั่งเศส Stade de France เห็นเองกับตาจุดๆๆนักข่าวเกาหลีเขียนจุดๆๆอะไรคอนสนุกจะตายอีคนที่ไม่ได้ไปเนี่ยดันมาสงสารเงินของแฟนคลับหุบปากไปอีหน้าจุดๆๆกูไม่เสียดายสักตังค์อุ้ยไม่ใช่ฉันไม่เสียดายสักตังค์นะจ๊ะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าในภาพนี้ก็เห็นว่าต้องมีคนที่ซื้อซ้ำหรือประชากรที่เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าฉันจะเข้ามาดูคอนฉันต้องเสียเงินหลายหมื่นเข้ามาดูอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนอีกอันนึงเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะชนะใจผู้ชมในทุกช่วงเวลาได้แต่สิ่งที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้จริงๆคือประวัติศาสตร์และสถิติต่างๆที่ blackpink ได้สร้างไว้แฟนๆในประเทศต่างพากันให้กำลังใจ blackpink ตรงนี้ขอขยายความนิดนึงนะคำว่าในประเทศหมายความว่าในประเทศฝรั่งเศสนะเพื่อนๆเพราะว่าในเกาหลีมาเขียนแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ได้ให้กำลังใจไงเพื่อนๆเขามาแซะหรือเปล่าหรือว่านั่งเทียนเขียนในขณะที่อย่างที่แอดบอกว่าหน้าเพจเนี่ยออกมา thank you blackpink นู่นนี่นั่นแสดงความอบอ้อมอารีมากๆแต่ทางเกาหลีมาเขียนอย่างนี้เองสาวๆก็ควรจะออกแล้วล่ะนะไปอยู่ที่อื่นดีกว่าแบบไปรับงานอินเตอร์กันเนี่ยน่าจะเหมาะแล้วเพื่อนๆนะเอามาต่อกันการมาพูดคุยกับแฟนๆแค่3นาทีมันผิดมากหรอการไม่แสดงแค่3นาทีในการแสดงตลอด2ชั่วโมงมันเป็นปัญหาตรงไหนการที่พวกเธอแค่ต้องการเวลาพักหายใจในช่วงเวลาที่พูดคุยกับแฟนๆนั่นเองนะครับซึ่งอยากจะถามนักข่าวว่านักข่าวเขียนข่าวอยู่ในห้องเย็นๆอย่างเงี้ยนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ไปเต้นกับสาวๆไม่ได้ไปฝึกซ้อมไม่ได้ไป train มาก่อนไม่ได้ต้องมานั่งร้องเพลงตลอดเวลาซึ่งการร้องเพลงเฉยๆเนี่ยก็ว่าเหนื่อยแล้วต้องเต้นด้วยฮัลโหลแล้วสาวๆต้องร้องสดในช่วงหลังๆเนี่ยโอ้โหมันเหนื่อยขนาดไหนบางคอนเนี่ยฝนตกก็ยังเต้นต่อเลยจ้าแล้วคุณมีอาวุธในมือคือปากกาแต่เอามาเขียนโจมตีสาวๆเนี่ยนะคือมันไม่ถูกต้องนะจ๊ะแล้วก็มีคอมเมนต์อีกมากมายก่ายกองเลยในขณะที่ blackpink บางคนอย่างเช่นเราอยากเห็น blackpink เนี่ยมาพูดคุยจัดทอล์กโชว์กับแฟนๆด้วยซ้ำไม่ต้องร้องไม่ต้องเต้นก็ได้เราก็อยากดูแค่นั้นก็เอาเหมือนกันซื้อบัตรเหมือนกันบางทีแฟนๆก็อยากจะเห็นมุมที่สาวๆเนี่ยพูดคุยกันเป็นปกติบ้างและแอดเห็นสาวๆเวลาเหนื่อยเนี่ยก็กินน้ำแล้วก็ถอนหายใจให้เหมือนแบบเป็นกันเองให้กับแฟนๆได้ขำกันไปเลยว่าเนี่ยฉันเต้นเต็มที่แล้วทุกคนก็เห็น energy ที่สาวๆส่งมาอย่างเต็มที่ บางคนไปคอนที่ไทยก็ต้องแบบมาคอมเมนต์กันแล้วว่าเอ้ยขนาดเราไปคอนที่ไทยยังเห็นเลยว่าสาวๆเต็มที่ขนาดไหน บางคอนอาจจะมีเหนื่อยมีอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะสาวๆไม่ใช่หุ่นยนต์จะต้องเต้นเป๊ะตลอดทุกครั้งก็ต้องมีนงมีเหนื่อยกันบ้างนะครับจริงๆข่าวนี้มันเป็นข่าวที่ด่าวงทั้งวงโดยรวมเลยนะและแอดก็รักสาวๆทุกคนถึงจะรักน้องลิซ่ามากที่สุดแอดก็เลยต้องรีบออกมาแถลงไขแล้วก็ปกป้องน้องลิซ่าของเรากันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัว say bye ไปก่อนราตรีสวัสดิ์เด้อ